วันนี้ก็เป็นเช้าที่สดใสอีกวันหนึ่งนะ ออกไปซื้อขนมกินดีกว่า เอ้ยไอ้หนุ่ม ใครเรียกคุณเหรอ เอ้ยไอ้หนุ่มมานี่มานี่มานี่เร็ว โอเคลุงมีอะไร ขนมฟรีเปล่า ฉันจะให้บางอย่างกับนาย รับนี่ไปซะ และจงเป็นไรเดอร์ของฉัน Bloxbuxbro ร้านขายไก่ตันคุณภาพไม่โกง 100% มีไก่ตัน 1 บาทให้สุ่มแถมมีเกลือเอาไว้จิ้มกับมะม่วง และยังมีสุ่มไก่ตัน 29 บาท ไม่มีเกลือแถมยังมีโอกาสได้เผ่า V4 ไปยัน tier 10 และยังมีให้สุ่มไก่ตันอื่นๆอีกมากมาย หากใครสนใจลิงก์ใต้คลิปเลยครับคำเตือนคลิปนี้เต็มไปด้วยทั้งคำหยาบคาย และเนื้อหาที่หยาบโลน ใครที่รับไม่ได้กับคำหยาบคายก็สามารถกดปิดไปได้เลยนะครับ
อีพี่พูดแต่คำหยาบอ่ะ
มึงก็ไม่ต้องดูไอ้เด็กเหี้ย ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเหล่านี้ด้วยครับ แม่พวกคุณแม่งหล่อจริงๆ อยู่ๆวันนี้ก็มีคนแปลกหน้าเดินเอาของมาให้ เป็นเข็มขัดไอ้เจ้าเนี่ยเขาบอกว่าแปลงร่างเป็นไรเดอร์ แล้วจัดการไรเดอร์ทั้งหมดให้ได้ แล้วเขาจะให้ของเทพ แล้วของเทพมันคืออะไร แล้วทำไมต้องแปลงร่าง ไม่รู้ แปลงร่างก่อนเฮนจิน เทพไปเบา ฉันต้องจัดการพวกนาย3คนก่อนสินะ มา จัดการได้1จัดการได้2จัดการได้3แก๊งนั้นต่อไป โอเค ไอ้นี่มันก๊อปชุดฉัน ใช้ skill เลย เรียบร้อยแตก กระเบนเอากระเบนของนายมาใช้ แล้วผมก็ขโมยกระเบนของมันมาละ แล้วผมจะใช้กระเบนกับเจ้าห่านนั่นมา โตไปซะ โอ๊ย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 อย่า โอ๊ย ติดสตันหน่อยไม่ได้เลย ตายซะตายซะ โอ๊ยไม่ใช่อติ นี่โอเค พวกนาย3คนคือรายต่อไปใช่นะงั้นเอาไอ้กิ้งก่านี่ก่อนเลย นี่ไหนนี่ไหนเนี่ย โดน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  มึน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  นี่ไหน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  โดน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  เรียบร้อยต่อไปก็แกไอเสือ คิดว่าเสือจะสู้กับเบนได้เหรอฮะ โดนโดน โดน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  โดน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 ไอ้เสือ เรียบร้อยต่อไปก็แก ฟาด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 โอ้โอ้มันพุ่งมันพุ่ง พลังน่าสนใจดีนี่ ขอละกันนะ บล็อกเหรอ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 ฟาดฟาดเสียหลักหมด เอางูฉันไปกิน ระเบิด อุ้ยอุ้ยอุ้ย เราไปสร้างงู โดนขี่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 ฟาดฟาดฟาด แกไม่รอดแน่ อย่า มันบล็อกได้หมดเลยมันบล็อกได้หมดเลย เรียบร้อย ตาย มาและทีนี้ผมก็มาตามหาโอดินไรเดอร์คนสุดท้ายแกอยู่ไหน แล้วผมก็ได้มาแล้วพลังของกระเบนและเจ้าแรดนั่นเองเพื่อไม่เสียเวลาใช้เลยดีกว่า มาแล้ว มาเลย จัดการมัน สัตว์ร้ายของข้า แกไม่รอดแน่ พวกแกทั้งหมดอะ เฮ้ยเจ้าปูกลับมาด้วยเหรอเนี่ย เจ้าทุกตัวมารุมฉันเลยสินะโอดินมานี่ ต่อยไม่เข้าเลย ถ้าใช้ท่าไม่ตายล่ะ ก็ไม่เข้า สงสัยต้องถอดเข็มขัดไปต่อยกับแม่งมา ต่อยเข้าแล้ว
A few moments later.
แล้วในที่สุดฉันก็ชนะมันมาได้ <laughs> อ้าวยังไม่หมดเลยเนี่ยนั่นแกขโมยพลังฉันอย่างนั้นเหรอแปลงร่าง อะไรกันไม่เข้าเลยสงสัยต้องใช้พลังอยู่ไหน มา อะไรกันก็ยังไม่สำเร็จ สู้มันไม่ไหวสู้มันไม่เข้าเลยสงสัยต้องกดปุ่มนี้ก่อน ใช่ไหม โอเค อ่ะ ทีนี้ล่ะจัดการได้แล้วซิว มา อยู่ไหน จ้า แกไม่รอดแล้วเลือดลีอย่างนั้นล่ะ ไม่เป็นไร ทำไมโจมตีมันไม่เข้าเลย อยู่ไหนหมดแล้ว ตายเถอะ ทำไงก็มันก็ไม่เข้า สงสัยต้องยืมพลังของเจ้ากระเบนมาแล้ว มา เฮ้ย ได้ผล มันได้ผล เลือดมันลดอย่างไวเลย มันได้ผลมันได้ผล แกใช้กระเบนของฉันนะ เลือดแกไปดูดแล้วกันนะ ใช้ unit แล้วเหรอ ใช้ unite แล้วเหรอไอ้เหี้ย กว่าจะผ่านเจ้านั่นมาได้ ถึงตาแกแล้วสินะโอดิน เฮ้ย อ้าวมาวางขนนกไว้อย่างนี้ฉันขอไปแล้วนะเฮ้ย ในที่สุดฉันก็ได้ขนนกแกมาแล้ว <laughs> ตาแกตายแล้วล่ะโอดินขออนุญาตใช้ Final Ven เฮ้อ ทีนี้พลังเราก็เท่ากันแล้วโอดิน ฮึบ เอา อะไรวะ